บัดนี้ นี่ พาพี่น้องไป ยามมองนี่ครับบัดนี้ <laughs> ฝนก็ กำลังสิตกนะครับ ไปยามมอง นี่ บรรยากาศที่บ้านกุดสำโรงนะครับ บ้านกุดสำโรง ลำน้ำโพงนะครับ ลำน้ำโพง เซบายนะครับ บ้านกุดสำโรง ตำบลเตาไห โอ้ ตำบลศรีฐานนะครับ <laughs> ตำบลศรีฐานนะครับ อำเภอป่าติ้วยโสธรนะครับ ชัดดีให้ลุงตุ้ยป่า ครับ เบิ่งป่าเด้อพี่น้อง นี่ป่ามองนะครับ ป่ามอง นี่บ้านกุดสำโรงนะครับ ผมก็บอก หลายเทื่อแล้วนะครับ <laughs> มันกุดสำโรงนะครับ พี่น้อง เบิ่งป่า นี่มายามมองนะครับ ลำน้ำโพง ลำเซบาย บ้านกุดสำโรงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของ บ้านเฮานะครับ บ้านกุดสำโรง พาพี่น้องมายามมองนะครับ นี่
เห็นบ่ปลา
พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวสิเข้าไปใกล้ๆที่บ้านนี่
เห็นบ่ปลาพี่น้อง
ฝนก็ตก ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ ลำน้ำโพงนี่มันไปฮอดไสนะ ครับ นี่ลำน้ำโพงนี่ยาวเด้พี่น้อง ยาว
ครับ อุบล
ฮอดอุบลนะครับ ลงอุบลนะครับ ลง
สุดหม่องแม่น้ำสามสีอุบล
ครับ ลงอุบล ลงกะ มันไปร่วมกันนะครับ อยู่จังหวัด อุบลนะครับ ยาวประมาณสัก โอ้ หลายโลเนาะลุงตุ้ยเนาะ
โอ้ย ไกล ไกลอยู่
ครับ ประมาณสัก 100 โลนะครับ นี่ครับ
มาจากอำนาจ
จุดกำเนิดนะครับ บ้าน สายน้ำลำโพงนี่นะครับ มาจากไสเหรอ
อำนาจบ้านปี
นี่เพิ่นว่ามาจากอำนาจ แม่นบ่ มันโค้งมาทางพี้บ่
นั่นแหละ
ครับ มาจากอำนาจเพิ่นว่า คนพื้นที่นะครับ นี่นะครับ
หม่องสุดมันอยู่อุบล แม่น้ำ หม่องแม่น้ำสามสีอุบล
เดี๋ยวสิยับอีกจักหน่อย จะติดชัด
ปลาก็มีแต่ปลาไม่ใคร
ครับมีแต่ป่าแม่ไข่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนครับ กับปลากระไหลในช่วงนี้ แต่น้อยนี่น้ำท่วมหมดที่แถวนี้ นะครับ น้ำท่วมหมด น้ำล้นไป นี่ก็น้ำกำลัง ไหลลงมาร่วมกัน
ร่างขึ้น
กำลังขึ้นนะครับ นี่ครับ คนพื้นที่เพิ่น นะครับ กา มาอย่ามองนะครับมองกับใจไว้ตัดมาว่านนี้ นะครับ มันเป็นป่าอย่าง
ปลากุ้มก็ซอย
ครับมันป่ากันมีป่ากุ้มปลาซอยนะครับนี่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับ ปลากุ้มปลาซอยปลาขาวนะครับ นี่เอาใจเคลื่อนหนึ่งบ่
ใส่เคลื่อนหนึ่ง
เป็นว่าใจเคลื่อนหนึ่งนะครับ
เขาก็ยำสิแล้ว
ใจยังมาแรงกันยังมาเท่ากับมา เบิ่งมายาม นี่นะครับเป็นลำน้ำโพงนะครับ บ้านกุดสำโรงของเฮานี่ก็ติดกันนะครับติดลำน้ำโพงนะครับ ติดบ้านเลยนะครับ เวลาน้ำขึ้นน้ำใดยังสีก็ท่วมหมดคือกัน
บ้านไม้ตะปังก้อง
นี่ครับ
มีน้ำท่วมมันก็ท่วมหมด
ครับ ท่วมสู้ปีเพิ่นว่า นี่ กำลังเก็บปลาติดไหลนะครับพี่น้องนี่เป็นปลาขาวปลากุม ปลาจอย นี่ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
ปลากุล่ามเลยนี่
ปลายังก่อ
กุล่าม
มองเงาบ่นี่ครับ
อันนี้สุดหัน
สุด
ปลากุล่าม
เออ
มองตามปากนี่ใส่
มองตามปาก นี่ฝน กำลังตกนะครับ นี่น้ำยังไม่ทันมาไหลนะครับจักหน่อยนี่ฝนตกฤดูนี่ก็น้ำท่วมเบิดแถวนี่ นะครับท่วมเบิดท่วมขึ้นไปหอดตีนบ้าน นะครับ นี่
เดือนเก้าเดือน 10 มันก็เหลือแต่โน่นบ้านจัดก่อน
เพิ่นว่าเดือน 9 เดือน 10 เดือนกันยาเนาะ กันยาแล้วก็
เริ่มแต่เดือนกันยา
กันยาไปเป็นต้นไปนะครับ กันยาไปถึงเดือน
พฤศจิกา
พฤศจิกานะครับท่วมหมดเลยแถวนี้ นี่ช่วงนี้น้ำก็ยังบ่ทันมาหลายนะครับพี่น้อง ยังบ่ทันมาหลายจักหน่อยนี่เดือนกันยานี่นะครับ เดือนกันยาตุลาพฤศจิกานี่ท่วมหมดนะครับ แถวนี้มีแต่นาท่ามเลยครับพี่น้องนาท่ามแล้วก็เป็นนาต่ำท่วมหมดแถวนี้นี่เพิ่นว่า
บางปีก็ได้เกี่ยวบางปีก็บ่ได้เกี่ยว
นั่นเพิ่นว่าบางปีนี่ก็ได้เข้าบางปีก็น้ำท่วมหมด นะครับเจ้าของพื้นที่เพิ่นว่านะครับ นี่ครับกำลังเก็บปลาหลายนะครับพี่น้องมื้อนี้นี่ติดม่อง
มองสี่เส้น
ม่องสี่เส้นเพิ่นว่า <laughs> นี่มองนี่เลิกปานใดลงทุย เลิกบ่
ประมาณ 10 เมตร
นี่เพิ่นว่าช่วงลำน้ำโพงนี่ครับความลึกประมาณ10 เมตรนะครับ นี่ครับ เลิกได้พี่น้องเลิกได้10 เมตร บางมองก็เลิกโคตร
มองกันแล้วก็
ครับ10 15 เมตรก็มีนะครับ มองไหนมันเป็นหลงเป็น แจ้งเมตรก่อนลงทุย
20
ครับ ร่างมองกับ20 เมตรก็มีนะครับ ความลึกของลำน้ำโพงนี่นะครับแถวบ้านกุดสำโรงนะครับ นี่ฝนกำลัง
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a